ที่บอกว่าจะพาไปเที่ยว central น่ะนะ คือนี่
เมื่อไหร่จะตื่นนอนเนี่ยไหนว่าจะพาไปเที่ยว central แต่ตื่นหรือยังอยากไปเที่ยว central แล้วอยากไปเดินช็อป
โอ๊ย อะไรเนี่ย
ก็ไหนว่าจะพาไปเดิน central ไม่ใช่หรอจะพาไปซื้อของน่ะเราแต่งตัวรอเต็มสักขนาดนี้ แล้วดูเราดิเนี่ยทำไมยังไม่อาบน้ำแต่งตัว
ใครบอกว่าจะพาไป central
ก็หนูไงก็แตงอ่ะบอกพี่ว่าจะพาไป
ก็เลยแต่งตัวมาจัดเต็มเลย
ใช่ก็รอตั้งนานแล้วเนี่ยก็ไม่ตื่นสักที
ที่บอกว่าจะพาไปเที่ยว central น่ะนะ คือนี่
ขั้นตอนที่1นะคะ เราก็เข้า app central ค่ะ และเราก็ไปที่ช่องค้นหาเลยค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า ZIRCON ค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีสินค้าแสดงขึ้นมามากมายเลยค่ะ สมมุตินะคะว่า เราจะเลือกสินค้าตัวนี้ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ รายละเอียดก็จะมีบอกทางด้านล่างนะคะ
Wow.
หลังจากนั้นค่ะ เราก็กดเพิ่มลงถุง พอเพิ่มลงถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปคลิกนะคะที่ถุงตรงมุมขวาบนค่ะ อันนี้เราอยู่ในถุงช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ ถ้าใครมีส่วนลดนะคะ ก็สามารถใส่ได้ตรงนี้เลย หลังจากนั้นค่ะ เราก็มากรอกรายละเอียดการจัดส่งกันค่ะ ก็พิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะ อีเมลค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ อย่าลืมเลยนะคะ และในส่วนนี้นะคะ ถ้าใครมีสมาชิก The One Card นะคะ สามารถกรอกนะคะ รหัสสมาชิกแล้วก็สะสมแต้มกันได้เลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ยังมีให้ติ๊กนะคะ เพื่อที่จะรับข่าวสารโปรโมชั่นจาก central ด้วยนะคะ แล้วเราก็กรอกที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ เมื่อเรากรอกที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างสุดค่ะ เราจะเห็นตรงที่ขอใบกำกับภาษีได้ค่ะ ถ้าใครต้องการนะคะ สามารถกดปุ่มเปิด แล้วก็กรอกข้อมูลเพื่อขอใบกำกับภาษีได้เลยค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วเราก็กดชำระเงินนะคะ พอมาในหน้านี้นะคะ ก็จะมีเป็นบัตรเครดิต บัตรเดบิต หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยในหน้านี้นะคะ ก็กดชำระเงินค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
อ๋อ app central ใช่เปล่าไหนลองโห่ลดก่อนซิเป็นยังไง
ใช ค่ะ โหลดแล้วก็เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ ZIRCON ได้ใน
อ
app นี้เลย
ื ม
ไม่ต้องไปถึง central
อืม
ปลอดภัยสะดวกง่ายๆแค่ปลายนิ้ว
เขามาส่งเราถึงบ้านปะ
ใช่ ส่งถึงหน้าบ้านเลย
โอ้ไม่ต้องไปเดินเจอโรคโควิดเชื้อโรคโควิดนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
เออสะดวกจริงๆอื
ตามนั้นแหละไปซื้อนะคะในนี้ง่ายจบแต่งตัวมาทำไมอ่ะ
ม ได้ค่ะ ว่าแต่ว่ามันมีหมูกระทะขายปะ
ไปลอง search ดูกันค่ะ